พาสีเทา ไปหาตีมานี
เก่งค่ะ
สีเทาไปหา โต โตดีใจ สีเทาก็ดีใจ สีเทาไปหา โตเร็วๆ
ไวไว
ไว
อ่ะต่อค่ะต่อ
ๆ มานีดีใจ ชูใจก็ดีใจ มานีไปหา
มา
หา
มา
หา มา ชูใจ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นบรรทัดนี้ใหม่ค่ะ จ้า
มานีมานีถูกแล้วนะ
ถูกแล้วค่ะ
มา หาจู
ถูกแล้ว
ชูใจ
ค่ะ
ไป
วอ วอไอ
ไวไว
ใช่ค่ะ เก่งจังเลยค่ะลูกไหนขอดูหน้าคนเก่งหน่อยค่ะ ยิ้มแฉ่งหน่อย ยิ้มแฉ่งว้าย